หลายท่านมีความเชื่อว่าอาหารสุขภาพมักจะไม่อร่อย
ที่ร้าน Eat and Treat
เราขอนำเสนออาหารสไตล์ Wellness Food ที่ไม่ได้มีดีแค่ความอร่อย แต่ยังเป็นอาหารที่ช่วยให้คุณสุขภาพดีขึ้น
Eat and Treat ก่อตั้งโดยนายแพทย์บุญชัย อิศราพิสิษฐ์ที่ใช้อาหารเป็นยาในการรักษาโรคร้าย 6 โรคหายได้จริง และได้มาร่วมงานกับเชฟบอย ธิติกร ทวิภักดิ์เชฟมากฝีมือ
ได้มาช่วยกันสร้างสรรค์เมนูในสไตล์ Wellness Food
ที่เน้นคุณค่าทางโภชนาการ และการปรุงที่พิถีพิถันจากวัตถุดิบธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเมนูควบคุมน้ำหนักสำหรับคนทั่วไป หรือเมนูที่ออกแบบมาเพื่อผู้ป่วยกลุ่มโรค NCD โดยเฉพาะ ทุกเมนูของ Eat and Treat ควบคุมปริมาณโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตอย่างเหมาะสม
พร้อมมาตรฐานการผลิตจากโรงงานที่ได้รับการรับรองจากอย.เหมือนเราทำอาหารให้คนในครอบครัวกินเอง
อร่อยดี มีคุณค่าคือหัวใจของเรา นอกจากจะได้มาอร่อยกันที่ร้านแล้ว เรายังมีบริการ Eat and Treat Delivery ส่งปิ่นโตสุขภาพตรงถึงบ้านคุณ ความพิเศษยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ที่นี่ยังมีโซนจำหน่ายวิตามิน อาหารเสริม และสินค้าเพื่อสุขภาพครบวงจร มาที่เดียวได้ครบทั้งอาหารอร่อย และผลิตภัณฑ์ดีๆ กลับไปดูแลตัวเองและคนที่คุณรัก Eat and Treat สาขาลาดพร้าว 89 เดินทางสะดวก จากปากซอยเข้ามาเพียง 300 เมตร ห่างจากบิ๊กซีลาดพร้าวประมาณ 1 กิโลเมตร ใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีมหาดไทย และสถานีลาดพร้าว 83 หรือจะปักหมุดใน Google Map มาที่ Eat and Treat ลาดพร้าว 89 ได้เลยครับ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นประเทศแรกในโลก ที่กลุ่มโรค NCD ลดลงกันนะครับ